อย่ารอวัน มารดน้ำศพพ่อแม่ทีเดีย
โอ้พ่อแม่ยังไม่ตาย
ว รีบมาให้ท่านเห็นหน้า
โอ้
อย่ารอมาให้ดอกไม้จันทร์
ใช่
พ่อแม่ยังไม่ตาย รีบทดแทนคุณท่าน อย่ารอวันมารดน้ำศพพ่อแม่ทีเดียว
ป้าจารย์สมยศ
ยังไง
คนเป็นลูกเขาไม่ลืมพ่อลืมแม่ปล่อยพ่อแม่เขาขนาดนั้นดอกว่า
ถ้าอย่างนั้นก็โมทนาด้วย แต่ลูกบางคนเคยเห็นก็มากมี
เอามีดานี้
ตามข่าวหนังสือพิมพ์ก็มากหลาย
เป็นไง
ทิ้งพ่อทิ้งแม่อยู่ เปียวเปล่าเอกา ทิ้งพ่อทิ้งแม่ให้อยู่คนเดียวเดี่ยวโดด
เอามีดานี่
โฆษณาก็มี
เอ้า
เห็นแม่นั่งกินเข่าอยู่คนเดียวมีแต่หมาเป็นเพื่อนตัวหนึ่ง ลูก8-9 คนหันมาสนใจก็ไหน
เอาแสดงว่าพ่อก็แม่
บ้านเองก็มี
เอามีนี่
เคยเล่าให้โยมฟังเห็นไหมล่ะ
เป็นไง
โยม
จ้า
อายุเท่าไรแล้ว
ฉันน่ะ70 กว่า
70แล้วนี้
จ้า
มีลูกจักกี่คนแล้วแม่ใหญ่
ฉันน่ะมีตั้ง9 คน
มีลูก9 คน
จ้า
ทุกวันนี้อยู่กับลูกคนไหน
อยากจะได้อยู่กับคนไหนฉันอยู่คนเดียวฉัน
อยู่คนเดียว
จ้า
แล้วลูก9 คนไปไหนหมดแล้วแม่ใหญ่
ใหญ่ขึ้นมันก็แยกครอบแยกครัวทำงานต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพเมิด
เขาโทรศัพท์มาหาเดิงดอกว่า
โทรศัพท์ก็หลับไม่เป็น
เขาเขียนจดหมายมาเดิงไหม
จดหมายก็อ่านไม่ออก
เขาส่งอีเมลส่งเฟซบุ๊กมาเดิงไหม
อีเมลไม่รู้จักก็เขาดอก
ปีใหม่เขาก็แวะมาเยี่ยมอยู่ดอกเนาะ
มองหาก็มองหาย
สงกรานต์เขามาไหม
มีใครมาดอก
วันพ่อวันแม่เขามาบ้างหรือเปล่า
อย่าว่าแต่วันพ่อวันแม่อะไร
อะไรเรา
ขนาดน้ำท่วมกรุงเทพไม่เห็นมีใครมาหาฉันสักคนน่ะ
โอ้ยเขาไม่มาเขาก็ส่งเงินมาให้ใช่เดี๋ยวเขาจนเขาไม่ได้มาเขาก็ส่งเงินมาก็ดีแล้ว
ฝันไปเถอะ
แล้วเขาไม่ส่งมาได้เงินกันไหนใช่เราไม่ใหญ่
โอ้ยไม่ได้กินยอดมันดอกเงินทองอะนะ
ไม่ได้กินย้อน
จ้า
แล้วได้เงินกันไหนใช่เราไม่ใหญ่
อาศัยเงินเดือนฉันนี่
โอ้ดีแล้วมีบำเหน็จบำนาญ
บำเหน็จบำนาญกันไหนบอกเงินเดือนฉันน่ะ
สงสัยจะเป็นราชการเก่า
ราชการบาบอแล้วบอกเงินเดือนฉัน
เป็นครูนี่
ครูดอก
ได้หลายหมื่นนะว่าเงินเดือนนั่น
มันจะหลายหมื่นกันไหนแล้ววะ
ได้เท่าไร
700
โอ้เบี้ยยังชีพนะนี่
นั่นแล้ว
ก็แต่ก่อนคือว่าได้500แล้วไม่ย้าย
อ้าวเดี๋ยวนี้รัฐบาลใหม่เขาเพิ่มให้
เขาให้เท่าไหร่
เอาคนไหน60เขาให้600ดิ
ถ้า70แล้ว
ก็ได้ 700ได้800
ถ้า80แล้ว ถ้าอยากได้ถึง1,000แล้ว
เองก็ต้องทนอยู่เพราะ100 ปีเดียว
แล้วจิตถึงไหมล่ะไม่ใหญ่
อยากจะถึงไม่ถึงสุขภาพก็ไม่ดีนะ
โอ้ก่อนไหนเขาว่าแกเป็นคนรวยแกจะห่วงอะไรเรา
ก็รวยอยู่
แกรวยเนี่ย
รวยเป็นจะมีโรงงาน
เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย
ไม่ใช่บริษัทดอกโรงงาน
แกโอ้เจ้าของโรงงาน
จ้า
โรงงานมันเนี่ย
เฮ้
โรงงานอะไร
โรงงานน้ำตาล
โอ้สงสัยจะปลูกอ้อยหลาย
ไม่ใช่โรงงานน้ำตาล
ทำน้ำตาลทราย
โรงงานน้ำตาล
ทำน้ำตาลปี๊บเนี่ยนะ
น้ำตาลโรงงานน้ำตาล
โอ้เป็นเจ้าของโรงงาน
โรงงานน้ำตาล
น้ำตาลอะไร
เบาหวาน
โอ้เป็นเจ้าของเบาหวาน โอ้นี่แหละหมอเขาบอกไม่ใหญ่
จ้า
ฟังเอาไว้เบิ่งเวลาเป็นเบาหวานกินอะไรก็ดูอย.เบิ่งได้ไม่ใหญ่เด้อ
ฉันก็กินตามหมอบอกทุกอย่างทุกเด้
อย.น่ะนี่
จ้าฉันอันไหนฉันก็กินแบบอย.
อ๋ออย.นี่มันองค์การอาหารและยานะ
เลย ฉันกินแบบอย.
อายิโนโมโตะ
อย.
กินอย.อะไรล่ะ
อ้าวอันไหนอร่อยอร่อยฉันก็กินเมดแล้ว
ก็พอมันขึ้นตาหมดแล้วนะ
ก็ไม่หิวอ่ะ
โอ้ไม่ใหญ่
จ้า
เผาปะนี่ใครเราหุงเข่าให้กินเรา
เอาอยู่คนเดียวก็หุงข้าวกินเอง
หุงตอนไหนล่ะไม่ใหญ่
ทั้งหุงตั้งแต่เช้ากินกระทั่งค่ำขี้เกียจหุงบ่อย
มันไม่แข็งมันไม่ใหญ่เอ้ย
แข็งได้ก็เท้าน้ำปลาเอาเร็ว
โอ้สาวน้ำปลาพอกำพอเกิน
ก็พออยู่ได้
ทำไมไม่ไปเอากระวัดเราไม่ใหญ่
ไม่กล้าดอก
ทำไมเราไม่ใหญ่
ก็ปากบาดเองมันคือเขาก็ไหน
ทำไมเราไม่ใหญ่เอ้ย
เห็นฉันเขาวัดมันก็นินทาว่าแต่ฉันเลย
เขาจีว่าอะไรคนเขาวาด
ก็ดูทั่วดูทั่ว
ทำไม
เขาวัดอีกแหละ
เออ
สงสัยจะไปหลอกพระดอกว้าว่า
หัวเขาว่า
นั่นเลยฉันไม่กล้าเขาดอก
โอ้กลัวไม่กล้าเขาวัดดอกเนาะ แกมีโรคแต่เบาหวานแค่นั้นนี่มีโรคประจำตัวไหม
จักจะโรคเบาหวานอย่างเดียวก็ไหน
เป็นอะไรเบอร์
ไหนจะโรคความดันไหนจะโรคไตไหนจะโรคตับโรคปอดโรคแปดโรคเก่าโรคสีพลา
เขามีแต่โรคเก่าดอกไม่ใหญ่
ก็ฉันไม่เป็นมากกว่าคนอื่นนั่นเอ
เวลาเป็นโรคเซฟใครเราพาไปหาหมอเรา
ง หมอก็ไม่ได้ไปดอก
แล้วทำยังไงจะหายเรา
อาศัยต้มน้ำร้อนใส่ขวดพอชุบขาพอเส้นมันยันหย่อนพอเก่าขาได้
โอ้พอเก่าขาได้
จ้า
แล้วเท่าผู้ชายไปไหนเรา
โอ้ยตายตั้งแต่นานแล้ว
ทำไมไม่หาใหม่เราไม่ใหญ่
โอ้ยเถ่าขนาดนี่ไม่หามันดอก
โอ้ไม่หามาดอกเงาะ
จ้า
แล้วคิดถึงกันไหมเราไม่ใหญ่
เอาก็คิดถึงแล้วว่าเคยอยู่ด้วยกัน
รักกันไหม
รักกันแล้ว
คิดถึงกันไหม
คิดถึง
คิดถึงทำไมไม่ตายตามกันซะเรา ฉันก็ถามหยอกเฉยดอกไม่ใหญ
แก่ก็อย่างนี้ไม่เคยรู้เรื่องนะ
่ แล้วคิดถึงกันทำยังไง
เอาคิดถึงก็ทำบุญหน่อยเราว่าคิดถึงคนตาย
เอาก็ไหนไม่มีกระตังจะไปทำยังไงล่ะไม่ใหญ่
เอาเองมันไม่มีเหมือนกับลูกยายจวนดอก
ลูกยายจวนเขามีเนาะ
เขาก็หมุนพระมาเทศได้
โอ้ยังงั้นแกไม่มีแกทำยังไงเราไม่ใหญ่
เองก็อาศัยใส่บาตร
โอ้ใส่ทุกวันไหมนี่
เคยขาดกันไหนสักวัน
เมื่อเช้าใส่ไหม
ใส่แล้ว
เมื่อเช้าใส่ก็อะไร
เมื่อเช้านี่
เออ
ใส่บาตรก็ห่อหมกไข่มดแดง
โอ้แล้วเท่าผู้ชายได้กินไหมล่ะ
อยากได้กินไม่ได้กินฉันก็ตรวจน้ำเรียกหาเนี่ย
โอ้กวนน้ำเรียกหาทุกวันเลย
ทุกวัน
แล้วเรียกหายังไงล่ะ
ฉันก็เรียกว่าเฒ่าเอ้ย
เฒ่าเอ้ย
เมื่อเช้านี่ใส่บาตรก็ห่อหมกไข่มดแดง มันอร่อยสักคำไม่เท่าเอ้ย
เฒ่าเอ้ยมารับขเบิก
ชักเมื่อไรมันจะตาย
ลูกตะไผ่มันมีปากหาข้าดอกเฒ่าเอ้
เมื่อไรมันจะตายสักทีก็ไม่รู
ย ข้าอยากตายตาม้เฒ่าแท้ๆ
มันทรมานแล้วแท้ๆ
เฒ่าเอ้ยขนาดรองขนาดนี้ เจ้าภาพยังไม่มาจ้างยุดเลยเฒ่าเอ้ย หาหยอกจะเจ้าภาพองค์นี้ก็ได้ อย่างนั้นแสดงว่า
แม่นี่ไม่ดู
อย่าไปปล่อยให้แม่อ้างว้าง
โอ้ต้องนึกถึงเรื่องแกเล่า
ว่าเวคนเดียว
โอ้
นี่นึกถึงเรื่องที่พ่อแม่เคยเล่า
แสดงว่าวันนี้เขานึกถึงไหม
นึกถึงเรื่องที่พ่อแม่เคยเล่า
โอ้แสดงว่าแกก็นึกถึงแม้ว่าแม่ตาย
นี่เขาไปลืม
โอ้ตอนอยู่แกเลี้ยงอะไร
อยู่เลี้ยงกายตายก็เลี้ยงวิญญาณ
ตาย ตอนอยู่อุปถาก
ยากก็อุปถัมภ์
ตอนอยู่ได้เห็นน้ำใจ
ยามตายเห็นน้ำตา
โอ้วันนี้ลูกก็นึกได้
นึกได้
นี่ประการแรก
ประการที่สอง
ประการที่สอง
นึกถึงน้ำนมน้ำข้าวที่แม่เคยป้อน
เอ้าคนเราเกิดมาปั๊บกินเขาเลยได้ไหม
อาจารย์
อะไร
นั่งอยู่นี่ใหญ่มาก็ย้อนน้ำนมน้ำเขา
นี่
ลูกคนหนึ่งจะใหญ่โตมาได้
กินนมแม่มดเท่าไหร่
กินนมแม่เมื่อ8ไหก็อีก7เหยือก
โอ้โห
โยมเขาทำวิจัยเนี่ย
นี่
ที่ใหญ่โตมากินนมแม่8ไหก็อีก7เหยือก
แม่ถ้าลูกแม่บางคนมีลูก7 คน 8 คนไม่เจ้าเอ้ย
แม่หม้อองแดงเนี่ยอาจารย์
โอ้โน
8ไหก็อีก7เหยือกไม่ธรรมดา
โอ้หลายเด้นี่นะ
อย่างนั้นโยม
นึกถึง
นึกถึงน้ำนมน้ำข้าวที่พ่อแม่เคยป้อน
แม่ทำไม่ได้
ที่รับที่นอนที่แกเคยปู
ที่รับ
อาจารย์ บางคนนะอาจารย์ อย่าไปนึกถึงแต่ตอนที่แกจากไปแล้วจะไปเปลี่ยนที่รับที่นอนหมอนมุงให้ จะมารอเปลี่ยนแต่ตอนเชิงบาทที่เดียวไม่ได้
เอา
ตอนนี้แม่ไม่ได้ใช่หรอกนะ ตอนนี้แม่ไม่ได้หรอกนะ
เอาเฮ้ย
ใครเราได้
ครับแม่ไม่ได้จะได้ไงก็นี่นะเขาทำไว้ให้แม่เขา
ก็พระได้ เออ
ฮะ
พระได้
พระได้นี่
เออ
สมมุติเอามุ้งไป
พระได้ใช่
หมอนไป
พระได้ใช่
ฟูกไป
โยมจวนไหนจะได้
เอา
พระได้ใช่
นี่
อย่างนั้น
ถ้าอยากให้
ให้ก็ให้ตอนเป็น
โอ้จริงๆเลยอาจารย์
อาจารย์เอ้ย
บางคน
บางคนเป็นไง
แม่ผมเคยไปฉันเพลในบ้าน
เป็นไงเป็นไง
แต่ว่าผมเล่าจารย์แล้วหามเล่าใครโตนะ โยมบ้านบึงตะโกได้ยินก็เหยียบทิ้งเลยนะโยมเด้อ ผมเคยไปฉันเพลในบ้านเขา
โยมนี่ที่เตรียมนินทาโยมแถววัดเลยนะตอนนี้เด้อโยม ฟังแล้วก็เหยียบไปอย่าไปเที่ยว
โยมอย่าไปเล่าใครโยมเด้อ
ไปเล่า
ผมเคยไปเห็น
โยมอย่าไปเที่ยวเล่าโตองค์นี่อยู่แถววัดของบาไซเด้อโยม
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
ผมเคยไปฉันเพลในบ้าน
ว่าไงว่าไง
แม่ไปเห็นที่นอนพ่อก็แม่เขาน่ะ
นี่ ที่มอนใหม่ๆเลย
ไหมบ้าอะไร
มุ้งก็ใหม่ๆเลย
มุงไหมบ้าอะไร
ทำไม
จักก็ซื้อมาแต่พศไหน
รู้ได้ยังไงไปดูพศเขาเลยนี่
จักเคยฝันเห็นแฟบตะที
เอ๊ะรู้ยังไงเขาไม่เคยซัก
โอ้ยหมอมออกหมกเหมือนกับงัวน้อยนี่
มันดำปะนั่นนี่
โอ้ยไม่เคยเอาไปขยี้
พ่อก็แม่มูลเขามุงเป็นไง
แม่จามแข่งกันออกแล้วใช่เลยใช่โน
เออ ที่นี่เป็นไงรู้ได้ยังไงเขาไม่ซัก
อาจารย์ใช้มาหลายปี
ฝุ่นเกาะมด
โอ้ยฝุ่นเกาะอย่าว่าแต่เกาะอะไร
ทำไม
ใช่ไปใช่มามุ่งขาด
ซื้อใหม่เลย
ซื้อใหม่สมบัติอะไร
ทำไง
แม่ไปจับเป็นกระจุกกระจุกหายางรัดเอาไว้เอา
พอรัดบ่อย
ๆพอรัดบ่อยๆนั่นจุกหนึ่งนี่จุดหนึ่งไอ้หาตีนลอยเดี๋ยวที่นี่ เมื่อตีนลอยปั๊บไอ้หายุงก็หมุนเขา
พอมันไปขังยุง
มุงเขาไปกัดแม่เลย แม่แกตบยุงมัดคืนหาว่าแกไม่รับไม่นอน
โอ้อย่าวัดแต่
แน่มุงมันขาด
อย่าวัดแต่มุงอะไร
ทำไม
หมอน
โอ้เปลี่ยนใหม่เลยหมอนงาม หมอนใหม่ๆงามๆ
เปลี่ยนผ้าอะไร
ทำไม
หมอนพอประกันลูกนิมิต
เว้ยหมอนอะไรจะดำ
ดำ
หมอนอะไรจะดำปันนัด
โอ้ยดำแล้ววะ
ทำไม
เอ้ยโนลูกสาวห่วงจะทำงานกรุงเทพโทรศัพท์บอกแม่เดี๋ยววันแม่จะกลับนะไอ้ห้าแม่ก็พ่อแม่
ทำไม
ผมงอกเมื่อกลัวลูกเห็นผมขาวแม่ใช่หลานได้ไปซื้อในติเกลฟอร์เมดย่อมสนิทติดดำปี
ย่อมก็ดำ
ซื้อมาแล้วย่อมแล้วย่อมอีกย่อมไปย่อมมาย่อมมาก็ย่อมไป
ครับ
ย่อมไปย่อมมา
เงาะลืมลาง
โอ้
เอาไปหนุนหมอนยังไงเอาเป็นดำ
ไม่ยอมซักเลย
เ
ตะน้อยๆอาจารย์
บอกยอมเท่าดูแม่ยายทำไมไม่ให้ลูกหลานเอาที่รับที่นอนไปซักให้บ้าง
ไอ้หายมันไปซักไม่ได้ดอกอีมุนนี่
ทำไมเหล่า
ซักมาไลก็เงินสุกไหวหายทุกที
แกซุกไว้ก็ไหนอ่ะ
ตายหมอน
โอ้ เลยไม่ได้ซักให้เจ้าที่
อาจารย์ก็นึกถึงใช่ไหม
นึกถึงที่หลับที่นอน
ตอนน้อยๆเป็นไงแกปัดแกกวาดแกพัดแกหวี
โอ้ยหมดไม่ให้ไตไรไม่ให้ตอม
งูเหี่ยวเขียวตะขาบ
ให้นอนดีๆเลย
ไม่เคยให้เขาใกล้
ปัดที่หลับที่นอนให้ดีๆเลย
โยมแม่จวนแกทำมายัง
ทำมาแล้ว อาจารย์เลย
วันนี้ลูกเขานึกได้
พ่อแม่น่ะแต่ก่อนเขี่ยวเขาป้ายคายเขาป้อน แต่บางทีน่ะอาจารย์เลย พ่อแม่ซักพายลูกลูกขี่รถพา ซักซักเอามาดมซักซักเอามาดม
นั่น
แต่ลูกน่ะจะไปซักให้พ่อให้แม่พ่อแม่ช่วยตัวเองไม่ได้ขี่รถพา
มันกล้าซักไหม
มันจะกล้าจับไปขยีขยีแล้ว
เอามันทำยังไง
มันเอาไม้ต่อยไปยังธงชาตินี่เด้ไปถึงน้ำก็แกว่งไปแกว่งมาแม่ขี้เหม็นแท้ๆวันเรา ปอกของมันนี่หอมแท้ๆเฮ้ย แม่อาจารย์ เล่าก็เล่าซะ
ว่า
แม่อาจารย์เลย เวลาพ่อแม่เฒ่าชะแรแก่ชรา กินเองหากินเองไม่ได้
ครับ
บางทีแต่ก่อนเนาะพ่อแม่ซักผ้าตีตีผ้าเยี่ยวให้ ลูกนะอาจารย์
เป็นไง
บางทีน่ะ อาบน้ำให้หมาหน่อยอย่างงี้ไหมนะ หมาวุดดี้อย่างงี้ หมาโจดี้อย่างงี้
โจดี้
โอ้ยอาบแล้วอาบอีก
อาบอีก
ปะแป้งอาบน้ำให้หมา แต่ก็พ่อก็แม่มันเคยอาบน้ำให้จักทีไหม ว่าแล้ว อาจารย์
จะเป็นนั่น
ผมว่าเลยนะอาจารย์นะ บางทีน่ะ ถามหมาเด้
ถามว่า
โจดี้โจดี้
อะไร
กินอะไรโจดี้เดี๋ยวแม่ซื้อมาฝาก
อ๋อ
ซื้อลูกชิ้นลูกใหญ่ๆมาให้หมา
โอ้โห
แม่นั่งตอกปลาร้าหลนมันเคยถามจะคำไหม
อย่าว่าอะไร เห็นไหมเวลาโทรศัพท์กันน่ะ
ทำไม
ลูกน่ะฮัลโหลตัวเองอยู่ไหน ตัวเองอยู่ไหนเหรอเนี่ย
ก็อยู่เดอะมอลล์
อย่างนั้นขากลับมาอย่าลืมซื้อพิซซ่ามาฝากด้วยนะ
เอาแน่นอนตัวเองจะเอาพิซซ่าอย่างเดียวเหรอ
ก็เอา KFC ด้วย
แหมมันได้กิน KFC นะ พ่อก็แม่นั่งกินปลาร้าหลนมันไม่เคยซื้อมาฝากจักที เห็นไหมอาจารย์
นี่ ที่หลับที่นอน
นั่นเด็
พ่อแม่แกเคยปู
เคยปูให้ ที่หลับที่นอนที่พ่อแม่เคยปู ที่อยู่ที่พ่อแม่เคยจัดหา ผมถามอาจารย์หน่อย
ว่า
บ้านหลังใหญ่เนี่ยแกเอาไปด้วยได้ไหม
เอาไปไม่ได้ดอก
ที่นาเอาไปได้ไหม ที่ดินเอาไปได้ไหม
ไม่เอาไป
โยมนั่งอยู่นี่น่ะ มีลูกทุกคน
มี
แกยอมเหน็ดยอมเหนื่อยก็เพื่อใคร
เพื่อลูก
หาบ้านไว้ให้ใคร
ใช่ไหมโยมเพื่อลูก
ที่ดินหาไว้ให้ใคร
เพื่อลูก
ที่นาหาไว้ให้ใคร
หาให้ลูก
เลือกสวนหาไว้ให้ใคร
ให้ลูก
ยอมลำบากก็ย้อนใคร
ย้อนลูก
ยอมเหน็ดยอมเหนื่อยก็ย้อนใคร
ย้อนลูก
กินอดกินอยากก็ย้อนใคร
ย้อนลูก
หลังสู่ฟ้านาสู่ดินก็ย้อนใคร
ย้อนลูก
อากระดอนคอนกระเดวก็ย้อนใคร
ย้อนลูก
หลังสู่ฟ้านาสู่ดินก็ย้อนใคร
ย้อนลูก
ทำงานงอกงอกงอกก็ย้อนใคร
มันเถอะ